คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมในทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 0 กับ 4 นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ 0 จะมี 01 นะครับ 02 03 07 สำหรับ 4 ก็จะมี 04 41 47 แล้วก็ 43 3 ตัวเด่นนะครับก็จะมี 104 นะครับ 57 447 54 56 109 แล้วก็ 384 สำหรับเบิ้ลก็จะมี 00 44 33 55 นะครับสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ